สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆอีกครั้งหนึ่งของ GoldAround นะครับวันนี้จันทร์ที่ แปด กรกฎาคมนะครับช่วงนี้ราคาทองคำถือว่ายังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับแม้ว่าราคาจะปรับตัวขึ้นแรงมาแถว สองพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แล้วแต่ทิศทางหลังจากนี้จะขึ้นไปต่อหรือเปล่าจะไปต่อได้ขนาดไหนเราจึงก็มี บทสัมภาษณ์ของทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การทุนรวมถึงผู้บริหารของบริษัทค้าทองต่างๆมาฝากกันวันนี้สามคลิปเลยนะครับวันคลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทาง วาย แอล จี กันบ้างราคาทองคำมาได้ขนาดนี้แล้วจะไปได้ไกลขนาดไหนโอกาสไปแตะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นไปได้หรือเปล่ามีปัจจัยอะไรบ้างถ้าจะไปถึงตรงจุดนั้นได้เดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
โอ้โห gold spot ขึ้นมาอย่าง strong เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย
อ่า
จะทะลุไหมครับ
ครับเอ่อมีลุ้นเลยครับทั้งนี้เนี่ยทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ทำระดับสูงสุดใหม่จากเดือนก่อนหน้า
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นภาพในทางเทคนิคที่ค่อนข้างดีครับแล้วก็ถ้าสังเกตพฤติกรรมของราคาทองจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าวันศุกร์เนี่ยปิดไป เอ่อสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม
ใกล้กับระดับสูงสุดของวันเลยที่ระดับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าทำไฮของเดือนก่อนหน้าแล้วก็มาปิดใกล้กับระดับสูงสุดของวันด้วยครับ
อืม อืมฮึ แนวโน้มจะไปได้ไกลขนาดไหนอะคุณวรุต
ครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหตุผลที่ทองขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งตลาดเชื่อมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยลงสองครั้งในตั้งแต่เดือนเอ่อกันยายน
อืม อืม
แล้วก็เดือนธันวาคมอีกรอบหนึ่งเหตุผลก็มาจากมีการแก้ไขตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐในช่วงเดือนก่อนหน้านะครับ
อืม ครับ
ก็ ทำให้คนมองว่าตลาดแรงงานแย่แล้วก็อัตราการว่างงานเพิ่ม ในส่วนของตัวเลขรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลง ทั้งนี้นักลงทุนเชื่อมโยงกับค่าจ้างกับตัวเงินเฟ้อเข้าหากันด้วยนะครับ
อืมอืมอือฮึ
เลยมองว่าไอ้ตัวรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยที่มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในทิศทางชะลอตัวลงน่าจะทำให้ภาพของเงินเฟ้อที่จะประกาศออกมาในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสออกมาชะลอตัวหรือออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ด้วย
อืม
ถ้า ตัวเลขสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้อะครับก็น่าจะทำให้ทองคำค่อยๆขยับขึ้นได้ต่อเหมือนกันครับ
อือฮึซึ่งซึ่งในในส่วนตัวคุณวรุตเองคิดว่ามันน่าจะน่าจะลดไหม ในในมุมมองส่วนตัวเลยนะมุมมองส่วนตัว
เอ่อ <chuckles> ครับผมผมยังมองว่าเฟดยังมีโอกาสลดดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้นะครับ
อืมอืมอืม
เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยมองจากปัจจัยพื้นฐานหลายๆปัจจัยในในส่วนของภาคเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
ครับ
ที่แม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะไม่ได้มีสัญญาณของการ hard landing หรือการทิ้งตัวลงแรงๆนะครับ
ครับ
แต่เรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังคงเผชิญกับความเสี่ยงหรือความผันผวนในหลายๆปัจจัย เอ่อปัจจัยส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีความมีความเสี่ยงหรือมีความผันผวนอยู่
อืม ไม่แน่นอนเนาะอืมอืม
ใช่ครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้ยังมีโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถึงสองครั้งในปีนี้
อืม
เอ่อทั้งนี้เนี่ยเกมการเมืองในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีความผันผวนหรือยังคงมีความเสี่ยงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขอีกส่วนหนึ่งที่จะส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนก็มองว่า การที่คุณทรัมป์ออกมาแสดงท่าทีหรือออกมาส่งสัญญาณว่าสมัยหน้าจะไม่เอาคุณพาเวลเป็นประธานเฟดแล้วนะครับ
อืม <chuckles> ครับครับ
ก็เลยอาจจะเพิ่มโอกาสหรือเพิ่มเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการที่คุณพาเวลเนี่ยอาจจะปรับลดดอกเบี้ยลงเอ่อสักสองครั้งในปีนี้
อืม อืม
เพื่อช่วยคุณไบเดนให้มีโอกาสได้คะแนนเสียงหรือคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นก็เป็นได้
อ๋อครับ
ขณะที่ความผันผวนหรือความเสี่ยงทางการเมืองที่เห็นการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตเอ่อการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากเป็นคุณไบเดน
อือฮึ ครับ
เป็นรองประธานาธิบดีหรือเป็นผู้ว่าการรัฐนะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้แนวโน้มนโยบายทางการคลังเนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่องเอ่อแนวโน้มการที่คุณไบเดนจะได้เป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งก็มีโอกาสน้อยลงด้วย
อืม
ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้เฟดอาจจะคำนึงถึงโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะกลับมา
อืมอือฮึ
hard landing หรือเป็นลักษณะของการทิ้งตัวลงจนอาจจะต้องมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินหรืออ่ะอาจจะลดดอกเบี้ยไปก่อนเดือนกันยายนแล้ว
อืม อืม อื อๆๆๆ ค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง
เดือน ธันวาคมหลังจากการเลือกตั้งแล้วค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งก็ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ
อืมๆ ที่เอ๊ะแล้วคุณทรัมป์เองเขาอยากให้ลดไหมอะคุณวรุต
ทรัมป์เองก็อยากจะให้มีการผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือปรับลดดอกเบี้ยลงเหมือนกันนะครับ
อืมอื
ซึ่ง
มๆ
เอ่อการที่ดอกเบี้ยเป็นเทรนด์ขาลงเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยจะได้จะได้อานิสงส์เอ่อในลักษณะของอ่าต้องบอกว่าได้ใจประชาชนแล้วกันนะครับ
อา ใช่ๆๆ
เพราะว่าประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับแบงก์น้อยลงนะครับ
อืม
เอ่อแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นภาพหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวโยงกับกับสถานการณ์การเมืองในอนาคตได้ด้วยเหมือนกันครับ
อืมผมถอขอถามนิดหนึ่งแล้วไอ้ผลการเลือกตั้งของนายกรัฐมนตรีอังกฤษกับของฝรั่งเศสเองมันจะมีผลไหมครับคุณวรุตต่อต่อต่อตัวดอลลาร์ต่ออะไรพวกเนี้ยครับ
เอ่อ ครับเอ่อมีผลเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าประเด็นการเลือกตั้งหรือการเปลี่ยนแปลงการเมืองในฝั่งอังกฤษนะครับแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ยเราจะเห็นว่าคะแนนถ้าเป็นฝรั่งอ่าโทษครับทางฝั่งทางฝรั่งเศสเนี่ย
อืม อืม อือ ๆ ๆ
คะแนนก็ก็พลิกไปพลิกมา
ครับ
เอ่อสูสีคู่คี่กันอย่างแรกเลยอะนะครับเอ่อส่งผลแน่นอนต่อทิศทางของสกุลเงินยูโรและสกุลเงินปอนด์
อืม ครับ
ซึ่งปอนด์กับยูโรเนี่ยมี correlation หรือมีความสัมพันธ์ เป็นไปในทิศทางเดียวกับทองคำ
ครับ
พูดง่ายๆว่าทองขึ้นอ่าโทษครับยูโรกับปอนด์ขึ้นทองก็ขึ้น
ครับ อืม
ยูโรกับปอนด์ร่วงทองก็ร่วงนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยเบื้องต้นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
น่าจะส่งผลต่อ การโหวตหรือการสนับสนุนนโยบายระหว่างประเทศ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า เอ่อกรณีของคุณทรัมป์ถ้าขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีจริงอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับยุโรปมากนัก
อืม ครับ
เอ่อขณะที่การเลือกตั้งในฝั่งยุโรปแล้วก็เอ่อในอังกฤษกับในฝรั่งเศสเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองจริงๆความสัมพันธ์กับสหรัฐก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
อืม
ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลชุดเก่าเนี่ยมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีกับสหรัฐนะครับ
ครับ ๆ
แต่ในกรณีของการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองระหว่างอังกฤษกับทางฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
แล้วคุณทรัมป์เกิดได้เป็นตำแหน่งประธานาธิบดีขึ้นมาด้วย
อืม
เอ่อสหรัฐจะใช้มาตรการการจัดเก็บภาษีตอบโต้ฝรั่งเศสแน่นอน ฝรั่งเศสอาจอาจจะเปลี่ยนใจนะครับ
<chuckles> ครับ อือ ๆ
ไปเข้าข้างจีนหรือเอนเอียงไปทำการค้ากับทางฝั่งจีนมากขึ้น
อืม ครับ
แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็จะส่งผลต่อประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
รวมทั้งกรณีของรัสเซียกับยูเครนที่สหภาพยุโรปเนี่ยเอ่อดูท่าทีไม่ค่อยเป็นมิตรกับรัสเซียมากนัก
ครับ
แต่ในกรณีของการเปลี่ยนผู้นำฝรั่งเศสเปลี่ยนผู้นำอังกฤษก็อาจจะมีการเอนเอียงไปเข้าข้างรัสเซียเพิ่มมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ
ค
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูการก้าวขึ้นมาของผู้นำคนใหม่เอ่อในฝั่งของอังกฤษหรือในฝั่งของฝรั่งเศสว่าจะมีนโยบายต่างประเทศอย่างไรครับ
อืม แต่ว่า แต่ว่าจริง ๆ ของอังกฤษนี่คือ landslide เลยถูกไหมครับ ฝรั่งเศสนี่ก็คือยัง ยังพลิกไปพลิกมา อังกฤษน่าจะชัดเจนกว่าไหมครับ ถ้าจะมีการเปลี่ยนขั้ว เปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยครับคุณวรุต
อาใช่เลยครับอังกฤษเนี่ยมีมีความชัดเจนว่าเอ่อเปลี่ยนผู้นำแน่นอนนะครับแต่ฝรั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็กำลังเอ่อดูว่าจะจะยังไงจะพลิกไปพลิกมาหรือสถานการณ์จะยังไงอะนะครับ
อืม ๆ อืม
ซึ่งถ้าเราดูกันนะครับขนาดเศรษฐกิจในในฝั่งกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์สองกับเบอร์สาม
ครับ
ที่มีขนาดเศรษฐกิจค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างมีอิทธิพล
อืม
ต่อโซนในส่วนของโซนเอ่อของกลุ่มสหภาพยุโรปด้วยนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ก็ถือว่าการเมืองเอ่อในกลุ่มประเทศดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเอ่อที่จะมีอิทธิพลต่อต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็ต่อการกำหนดนโยบายเอ่อเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนด้วยเช่นกันครับ
อืม อือ ๆ ๆ มัน มันจะไม่เห็นผลทันทีใช่ไหมครับคุณวรุต มันจะ เพิ่งจะเห็นผลหลังจากที่ขึ้นรับตำแหน่งและมีการแถลงแล้วใช่ไหม แถลงนโยบายแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ใช่เลยครับ ตอนนี้เนี่ยเอ่อตลาดก็เป็นลักษณะของการเก็งหรือเป็นลักษณะของการคาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะนะครับ
อืม อืม ๆ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปตามดูครับว่าผู้นำคนใหม่เนี่ยเขาจะมีท่าทีหรือมีนโยบายอย่างไร
อืม
บางทีเนี่ยนโยบายที่แถลงออกมาอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าท่าทีหรือหรือการกระทำเอ่อต่อการปฏิบัติ
อืม ๆ ๆ อืม
ต่อนโยบายต่างประเทศเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ที่มีความชัดเจนมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้ามีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
อืม
หรือการปฏิบัติเอ่อระหว่างประเทศ หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือนโยบายต่างประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
อืม ๆ
ก็ก็จะเอฟเฟกต์ต่อทิศทางสกุลเงินแล้วก็ต่อทิศทางราคาทองคำอย่างชัดเจนครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นนี้น่าจะเป็นผลบวกต่อทองคำใช่ไหมครับคุณวรุต
อ่าถ้าดูเอฟเฟกต์ต่อสกุลเงินยูโรนะครับต้องบอกว่ายูโรเนี่ยกลับมาแข็งค่า
อืม ครับ
ค่อนข้างชัดเจนก
มีนัยยะเลยใช่ไห็มครับ
มีใช่ครับก็เลยมองว่าเป็นปัจจัยบวกในในช่วงสั้นกับทิศทางราคาทองคำครับ
ปอนด์ ปอนด์แข็งไหมครับคุณวรุต
เอ่อในส่วนของสกุลเงินปอนด์ก็มีภาพของการปรับตัวหรือมีสัญญาณของการขยับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อืม ๆ
เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเอฟเฟกต์ส่วนหนึ่งของสกุลเงินปอนด์กับสกุลเงินยูโรเนี่ยก็มาจากดอลลาร์ที่มีการทิ้งตัวหรือเป็นลักษณะของการอ่อนค่ามาด้วย
ครับ อืม ๆ
ก็อาจจะต้องรอรอดูสถานการณ์หรือความชัดเจนต่อต่อต่อผลการเลือกตั้งหรือการเข้ารับตำแหน่งต่อการแถลงนโยบายอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับ ย้อนกลับมาอเมริกาสัปดาห์นี้มีทั้งการแถลงนโยบายของ อา เศรษฐกิจของ เจอโรม พาวเวล ต่อประธาน อ้าว ต่อสภาคองเกรสใช่ไหมครับ มี ซี พี ไอพี
ครับ
พี ไอ YLG คาดการณ์ยังไงบ้างครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าท่าทีของคุณพาเวลนะครับเป็นการเอ่อ testify ต่อสภาคองเกรสเนี่ยอยากจะให้จับตาวันแรกก็คือวันอังคารนะครับ
อืม อืม
ช่วงเอ่อประมาณสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ
สามทุ่ม ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นการ เอ่อ แถลงการณ์ต่อสวนะครับในวันแรกเอ่ออาจจะต้องจับตาดูการซักไซ้ไล่เลียงจากจากทางฝั่งสวแล้วก็การตอบคำถามของนักข่าวของคุณพาเวลนะครับ
อืมๆ อืม อืม
ว่าจะถูกขุดคุ้ยหรือถูก
<chuckles> ครับ
ให้รับปากรับคำ
อืม
ต่อแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนเพราะเพราะว่าเราเชื่อนะครับว่าโทนเนี่ยก็อาจจะมาในลักษณะของการผ่อนคลายยิ่งตัวเลขตลาดแรงงานมีการปรับแก้
อืม
เอ่อตัวเลข Non Farm ในหลาย ๆ เดือนให้มีการจ้างงานที่ลดลงด้วยเนี่ยคุณพาเวลสามารถเอาตลาดแรงงานมาอ้างในการส่งสัญญาณของการผ่อนคลายนโยบายการเงินได้เลยนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าพูดว่าผ่อนคลายหรือลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยต้องถูกคำตั้งคำถามแน่นอนว่า
อืม ๆ
จะจะลดเมื่อไหร่จะลดอย่างไรเอ่อ
อา ใช่ๆ ๆ
ครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้ามีการแสดงความเห็นหรือการผ่อนคลายหรือออกมาเป็นโทนการปรับลดดอกเบี้ยลงตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็อาจจะเห็นทองคำขึ้นไปแตะระดับ สองพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่ยากครับ
ทะลุไปถึงเท่าไรได้คุณ สี่ สองสี่ห้าศูนย์ มีโอกาสเห็นไหมครับ?
อ่า ก
หรือว่าไกล็ไป
เอ่อเรามองถ้าจะขึ้นไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบ all time high หรือระดับ
อืม
สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ เรามองว่าอาจจะต้องมีปัจจัยบวก สอง ปัจจัยหนุน ก็คือสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐ
อืม อืม
โดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีแคนดิเดต
อ๋อครับ
ตรงนี้ต้องหนุนด้วยนะครับ
อือ ๆๆ
แล้วก็อาจจะมีความชัดเจนต่อการลดดอกเบี้ยสัก สอง ครั้ง
อืม
ก็มองว่าทองเนี่ยก็น่าจะมีลุ้น all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ก็ก็อาจจะเห็นภาพหรือโมเมนตัมของของการไต่ระดับขึ้นได้ต่อ
อืม
แต่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตเนี่ยเอ่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไบเดนออกมาให้สัมภาษณ์สำนักข่าวแล้วก็ยืนยัน
อืม ยังไงก็ไม่เปลี่ยน <chuckles>
ว่าถ้าไม่ยังไงก็ไม่เปลี่ยนถ้าไม่ใช่คำสั่งของพระเจ้าเนี่ยเขาก็จะจะเป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกับคุณทรัมป์ต่อนะครับ
<chuckles> ครับ ๆ อื มๆ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาในในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ
อือฮึ กรอบการลงทุนอย่างงี้ วาย แอล จี แนะนำยังไงดีครับ เอาในระยะสั้นในสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ วาย แอล จี เนี่ยมองทองเป็นภาพ Sideway Up นะครับแต่เนื่องจากราคาไต่ระดับหรือขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ
เราก็เลยมองว่าอาจจะรอการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างของตัวราคานะครับ
อืม ครับ
ให้แนวรับเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบเก้า สองพันสามร้อยห้าสิบสอง
อืม
เป็นโซนซื้อนะครับ
ครับ
ประกอบกับเช้าวันนี้เนี่ยบาทกลับมาแข็งค่าด้วย ถ้า gold spot อ่อนหรือย่อตัวลงมาบ้าง
อืม
หรือบาทเอ่อทรงๆตัวในลักษณะที่เคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สามสิบหกบาทห้าสิบ
ครับ
ก็น่าจะซื้อทองไทยได้แถวๆระดับ สี่หมื่นเก้าร้อย สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ
อือฮึ
ถ้าไม่หลุด สองสามห้าสอง หรือ สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองคำ ภาพทองเนี่ยยังเป็น sideway up อยู่
อืม
ก็มองว่าอาจจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปที่ระดับ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
เอ่อคิดเป็นทองไทยเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึงระดับสี่หมื่นสองพัน
อือฮึ
บาทต่อบาททองคำ ก็ยังมีลุ้นถ้า เอ่อการ Testify ออกมาเป็นบวก
อืม
แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ ของสหรัฐในสัปดาห์นี้เนี่ยออกมาพยุงหรือหนุนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นต่อครับ
อืมอืมอืม อืมโอเคค่อยค่อยรอวันคืนวันอังคารเนาะเป็นคืนแรกใช่ไหมคุณคืนวันอังคารใช่ไหม
ใช่ครับคืนวันอังคารเลยครับสามทุ่มครับ
โอ โอเครอดูนะครับขอบพระคุณมากคุณรุ้ยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ GoAround ในวันนี้คุณวรุตบอกครับ สองพันสี่ร้อย แค่ปากซอยนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้ราคาโมเมนตัมยังมีอยู่เยอะมากพอสมควรแม้ว่าในช่วงเช้าจะย่อลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับแต่การที่ทะลุ สองพันสี่ร้อย ไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต้องใช้ปัจจัยหลายปัจจัยเข้ามาบวกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความชัดเจนของเฟดในเรื่องของนโยบายการลดดอกเบี้ยในปีนี้จะสองครั้งหรือเปล่าถ้าเฟดยืนยันสองครั้งมีโอกาสไปถึงนะครับรวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนคู่ชิงประธานาธิบดีด้วยนะครับหากว่าเปลี่ยนจากโจไบเดนเป็นคนอื่นแล้วก็ทำให้พรรคของโจไบเดนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะแข่งกับทำได้ได้สูสีนะครับแนวโน้มทิศทางของตลาดการเงินการทุนก็อาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับตรงนี้ต้องมาดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับส่วนทองไทยตอนนี้ก็คือรอย่อตัวนะครับรอย่อซื้อมาแถว สี่หมื่นหกร้อย เจ็ดร้อย นะครับเพื่อขึ้นไปแถว สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย สี่หมื่นสองพัน ก็ยังมีโอกาสได้เห็นอยู่นะครับเนี่ยคือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ